เพื่อนบอกลุงข้างหลัง
หัวเราะหัวเราะหัวเราะจับใจ จับใจ
ทำไมพี่เพื่อนบอกพ่อเกะกะเหรอ
บอกว่าติดพ่อ
แล้วรู้เปล่าว่าเป็นพ่อ
<laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
ไป
นี่เดินทางนี้ไม่ต้องฟังแม่ใหญ่ลูก
เพื่อนบอกว่า
เอามาถือให้มา ได้ไหม เออเดี๋ยวไปฟันส่ง
นี่ไงตึกไอ้